การแปลงจาก
ไป
drum เป็น disc เนี่ยเราก็มี สูตรทางร้านของเรา
ครับ
ซึ่งแปลงเข้าหาตัวรถ
อ่า
ตัวรถไม่เสียหาย
ครับ
ที่สำคัญเลยครับเบรกมือใช้งานได้ปกติ
อ๋อโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับทิดอ๊อดเบรกครับผม
ครับผมผมชื่อจักรครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ผมเองชิดจักร
ไม่ใช่ผมชื่อจิมครับ
ครับผม ก็วันนี้เรามี Isuzu
ครับผม
V-Cross 2022
คันนี้คือโอ้โหเรียกว่าแต่งมาก่อนแล้วที่จะมาทำเบรก
ใช่ครับผมคันนี้คือตั้งใจทำเป็นรถแคมป์
นะครับเปลี่ยน อ๋อโอเค
ก็เตรียมตู้แคมป์ไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวติดตั้งเบรกเสร็จปุ๊บเฮียก็จะเอาไปใส่ตู้แคมป์
อ๋อก็คือ เขาเรียกว่ารอบนอกนี่มาครบแล้ว
ใช่ครับผม
เหลือความปลอดภัยในเรื่องเบรกนะครับเอาจริงๆแล้วรถคันนี้เบรกมันมาเป็นอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นเบรกเดิมขนาดดิสหน้านะครับผม
ครับ
320 มิล
ครับ
เป็นเบรก2 pot 2 pot ในที่นี้ก็คือคำว่า pot เนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือลูกสูบเบรกนะครับผมที่อยู่ด้านในนี้
อ๋อตัวเขาเรียกว่าตัวดันผ้าเบรก
ใช่ครับตัวลูกสูบ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี่อยู่คู่กัน
ไม่ครับผม ถ้าเป็นรถ standard ส่วนใหญ่ครับผมจะเป็นฝั่งเดียว
เพราะฉะนั้น เบรกฝั่งนี้ก็คืออยู่กับที่ แต่เอา
ใช่ครับ
pot ด้านหลังดันเบรกอีกฝั่งหนึ่งออกมาเพื่อให้
ดัน และดึง
อ๋อโอเค
ในการทำงานพวกนี้เดี๋ยวไว้ว่างๆเรามานั่งคุยกัน
ครับผม
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าวิธีการทำงานของเบรก
รายละเอียด
1 pot 2 pot 4 pot
ครับผม
6 pot เป็นยังไงอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับ อ่าแล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไร
ครับผม ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Cayenne 18Z ครับผม
Cayenne 18Z
จานเดลิออสจากออสเตรเลียขนาด 380 มิล
ครับ อ๋อ โหนี่คุมโทนเลยนะ
ใช่ครับผม
สีเหมือนกับตัวรถ
ใช่จ้ะ
นะครับ
ตัวนี้จะเป็นหน้า6 pot เรียงเล็กกลางใหญ่
ครับ
ข้างหลัง4 pot เรียงเล็กใหญ่
อ่า
ครับผมจับคู่จานขนาด380 มิลทั้งหน้าและหลัง
อ๋อโอ้โหก็ใหญ่ขึ้นมา60
60 หาร 2ครับผมเส้นรอบวงก็ข้างละ30
ครับผม
มิล
อ่า
ครับผม
โอเคใหญ่ขึ้นทำให้เบรกง่ายขึ้นแล้วก็
กรอบด้วย
เขาเรียกว่าระบายความร้อนได้เร็วขึ้น
ใช่ครับผมดูดขึ้น
อ่า ครับผม
ประกอบด้วยล้อ KMC ครับผม
KMC 18 นิ้ว
18 นิ้วบวก 18 ครับ
นะ ครับผม
9 นิ้วกว้าง 9 นิ้ว
แล้วก็ยาง BF
ยาง BF Goodrich ครับ 265 60
ครับผม สวยเลยกำลังดี
18 ใช่ครับผม USA
กำลังดีกำลังดีเอาเรียกได้ว่าถ้าล้อ 18 เนี่ยมันก็เหมาะกับออฟโรดแล้วก็ใช้งานทั่วไป
ใช่ครับผม
นะถ้า 10 ถ้า 19 20 นี่คือเอาสวย
เอาสวยเอาหล่อ
ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
แล้วเบรกหลังเนี่ยมันของเดิมมันเป็นยังไง
เบรกหลังของเดิมเป็นดรัมเบรกอีซูซุยังเป็นดรัมเบรกอยู่ยังคงเป็นดรัมเบรกอยู่ไม่เหมือนกับแรปเตอร์
ครับ อ๋อ
ซึ่งเป็นดิสหลังแล้ว
จริงๆแล้วหลายๆยี่ห้อก็มาเป็น drum เหมือนกัน
ใช่ครับส่วนใหญ่ยังคงเป็นดรัมเบรกอยู่
นะฮะ แต่ว่าในการที่เปลี่ยนเป็นดิสมันก็ทำให้ช่วยในการเบรกดีขึ้น
ใช่ครับการแปลงจากดรัมเป็นดิสเนี่ยเราก็มี
ใส่
สูตรทางร้านของเรา
ครับ
ซึ่งแปลงเข้าหาตัวรถตัวรถไม่เสียหาย
ครับ
ที่สำคัญเลยครับเบรกมือใช้งานได้ปกติ
อ๋อโอเคโอเคดีเลยดีเลยนะครับก็แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอีกมากมายนะอย่างเช่น
ครับผม ใช่ครับ
สายถังน้ำมันเบรกเฮล
ใช่ครับผ้าเบรก Nexter Pro
นะครับ จากอังกฤษแล้วก็ น้ำมันเบรกโรโด
ขาเบรกอลูมิเนียม 7075 ก็เดี๋ยวเซตนี้เราก็จะทำการติดตั้งเข้าไป
ครับผมแล้วก็เบรกหลังนะฮะ ครับผม
ในรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าจะติดตั้งไง
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับIsuzu D-Max คันนี้นะฮะก็เนี่ยครับเป็นไงล้อยาง
ลงตัวดีเหมือนกันนะครับ
ลงตัว
ไม่เคยคิด ว่าล้อนี้จะใส่ได้ถึง380มิล
ใช่ไหมเพราะว่าล้อนี้จริงๆแล้วเป็นล้อที่กำลังเป็นที่นิยม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะรถกระบะใส่กันเยอะมาก
ใช่ครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปโดดไป20เลย
แล้วก็มาใส่กับเบรกนี้ ใช่
พอมา18แล้วมาลองกับเบรก380มิลนี่ก็โอเคนะครับ
นะสวยสวย
สวยเลยครับผม
พร้อมกับยาง BF นะฮะ
ใช่ครับทั้งหน้าและหลังผมว่าโอเคนะ
แล้วหน้าก็เต็ม
หน้า เต็ม
โอ้โหสวยจริง
เต็มจริงๆครับผม6 pot เรียงเล็กกลางใหญ่
ก็อย่างที่บอกตอนแรกครับว่าคันนี้คุมโทนมากก็คือเป็นรถแคมปิ้ง
ใช่ครับคันนี้คือแคมปิ้ง
นะฮะเข้า ลุยป่า
ใช่
พร้อมกับล้อและยางแล้วก็คุมโทนด้วยคาลิปเปอร์สีเดียวกับรถ
ครับผม
นะฮะก็สวยงามสวยจริงสวยจริง
ครับ ตอนนี้ก็จะอาจจะดูทรงแปลกๆหน่อยท้ายกระโดดกระโดดหน่อย
อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วคันนี้เฮียเขาเอาไปเป็นสายแคมปิ้งโดยเฉพาะ
อ๋อ
ก็จะมีตู้แคมปิ้งอยู่ด้านหลัง
ครับผม
แต่เฮียเขาหวังดี
อ่า
กลัว ลิฟต์เราไม่ไหวก็เลย
<laughs>
ยกตู้ออกให้ก่อนใช่ครับผม
ก็ถอดเอาไว้ถอดไว้ถอดไว้โอเคนะฮะก็เนี่ยครับก็ ดูเขาเรียกว่าทรงสวยจริง
ใช่ครับสวยจริงครับ
สวยมากนะครับกับสิ่งที่ใส่มาตกแต่งมารอบคันแล้วก็กับล้อนี้เบรกชุดนี้
ใช่ครับผม
นะครับนี่เป็นคันที่เท่าไหร่ของเฮียแล้วที่เอามา
ก็ คันนี้คันที่4แล้วครับผม
4แล้ว
4แล้วครับ
นะฮะเห็นได้ข่าวว่า5กำลังจะมา
มีอีก มีครับผม
แล้วก็อีกมากมาย
มีครับมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆครับผม
<laughs> นะฮะชุดนี้ ราคาเท่าไหร่ถ้ามีคนสนใจ
ชุดนี้อยู่ที่ 158,000 บาทนะครับ
ครับ
สำหรับรถที่เป็นดัมหลัง
อ๋อโอเค
ครับผมดิสหน้าดัมหลังแต่ถ้าสมมติว่าเป็นจาน
นะ
OS เนี่ยราคาก็จะ drop ลงมาอีก 10,000 บาท
ครับผม
ก็อยู่ที่ 148,000 บาท
เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้มากับดิสหลัง
ใช่ครับผม
เป็นดรัมเบรกมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ดิสหลังเพิ่มเข้าไป
ใส่ชุดเบรกมือ
อ่า
เพิ่มเข้าไปให้ครับผม
ครับผม แล้วก็อย่างที่บอกคือ รับประกัน
ตลอดอายุการใช้งานครับ
ในทุกชิ้นส่วน
ใช่ครับผม1 ชุดที่เราติดตั้งเข้าไปก็เข้าตรวจเช็คฟรีทุก
นะครับ
15,000 โล
อ่า
ไม่จำกัด
ครับผมอยากสอบถามอยากพูดคุย ติดต่อมาครับที่ทิดอ๊อดนะฮะหรือว่าพูดคุยกับทิดจักรได้นะครับ ว่าอยากจะได้เบรกแบบไหนใช้งานอย่างไร มาพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะ นำเสนอครับว่าอะไรที่เหมาะกับรถคุณ
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว ดูคันต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นรถอะไรเบรกอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ